แต่คนเกิดปีลิงในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ซึ่งเป็นปีกระต่ายจะมีโอกาสได้โชคลาภ
สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมธนากรตันอาวัชนการซินแสมังกรครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคนเกิดปีลิง อุปนิสัยของคนเกิดปีลิงแคล่วคล่องว่องไว ลิงมีความคิดที่เฉียบแหลม บางครั้งเขาบอกว่าลิงสร้างวิมานอยู่บนต้นไม้ บางทีสร้างไม่ทันเสร็จเบื่อขึ้นไปนั่งบนหลังคาจนต้นไม้พัง นี่คืออุปนิสัยของลิง ดังนั้นลิงคือคล่องแคล่วว่องไว ฉลาดนะและมีไหวพริบ ชอบเข้าสังคม สนุกสนานบันเทิง ไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบเท่าไหร่ แต่คนเกิดปีลิงในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งเป็นปีกระต่าย จะมีโอกาสได้โชคลาภ จะมีโอกาสได้ทดลองค้าขาย บางคนไม่เคยสัมผัสเรื่องเงินเลย ลิงในปีนี้จะมีโอกาส ไม่ว่าจะเจี้ยใช้เพียงใช้ จะมีโอกาสตลอดเวลา แต่คุณจะพร้อมหรือเปล่าเท่านั้นเอง นั่นคือลิง เรามาดูลึกเข้าไปนั้นการต่อสู้ของดาวมงคลและอัปมงคลไปภายในดวงของคนเกิดปีลิงนั้น จะทำยังไงบ้าง ดาวดวงแรกคือดาวอัปมงคล สี่ฮู อ่า ฮูคือยันอยู่ๆเอาดาวสี่ฮูมาแปะ เขาเน้นว่าคนอยู่บ้านหลังนี้ ไม่ให้นอนเอกเขนกอยู่เฉยๆ ต้องดิ้นรนต่อสู้ เหมือนมีไฟมาจี้ลนก้นตลอด ต้องต่อสู้แย่งชิง และเหน็ดเหนื่อยฟันกว่ากว่าจะมาได้สิ่งของนั้นๆ อุปสรรคนะครับ ทั้งที่แจ้งและที่มืด จะเกิดทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คนอยู่บ่อยๆ โดยคุณไม่คาดคิด ดาวเสียวห่อ ทั้งเสียวทั้งห่อครับนะสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น เงินทองรั่วไหล อันนี้เสียวแน่นอนครับ เก็บเงินเก็บทองไม่อยู่ นี่ห่อเท่าไหร่ก็แตกครับอ่าให้ระวังตรงนี้ด้วยครับ มาดาวเกียบสัว เกียบคือแย่งชิง สัวก็ของของร้ายๆครับ ส่งผลให้เกิดเหตุร้ายอันไม่คาดคิด ตลอดจนการปล้นจี้ชิงทรัพย์ทำให้สูญเสียเงินทอง ของรักโดยไม่คาดคิด ไม่ควรออกนอกบ้านในยามวิกาล อันนี้นะครับเดี๋ยวนี้มืดมืดอ่ำอ่ำเนี่ยเกิดเรื่องลิงนี้ต้องระวัง เรามาดูดาวดีที่ช่วยแก้ไขคือดาวห่วยเต็ก ครับ ห่วยเต็กคือฟ้าคุ้มครองครับเป็นดาวแห่งนักบุญซึ่งแฝงมากับพลังอิมอันนุ่มนวล พลังตัวนี้จะช่วยให้คุณค่อยๆรอดพ้นจาก หายนะต่างๆคำว่าค่อยๆแปลว่าคุณต้องใจเย็น ไม่ใช่ใช้ปั๊บดีปุ๊บเลยนะครับ ความทุกข์ยากลำบาก ทำให้ชีวิตนั้นราบรื่นประสบกับความเจริญรุ่งเรือง มีความร่ำรวยสุขสบายดีขึ้นกว่าเดิม แปลว่าตกจนเต็มที่แล้วพุ่งขึ้นกว่าเดิม ดาวอีกตัวหนึ่งคือตีก้อยครับ แม้คุณจะประสบอะไรจนย่ำแย่จริงๆแล้วสุดท้ายครับคุณไม่อับจน อย่างน้อย ก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เขาเรียกว่าอู่กุ้ยหนังคอยมาช่วยเหลือทำให้คุณราบรื่นปลอดภัยขึ้นครับ ดาวดวงนี้ต้องการตัวสนับสนุนเป็นอย่างมาก คือเจ้าแม่กวนอิมครับ นั่งมังกรด้วยซ้ำครับ เพราะฉะนั้น การไปไหว้ทวยเทพเทวดาเจ้าแม่กวนอิมถ้าทรงมังกรด้วย ยิ่งดีมากเขาเรียกว่าขี่มังกร หรือคุณนำเหรียญเจ้าแม่กวนอิมทรงมังกร ติดตัวไปไหนมาไหน ดาวสีฮูจะไม่สามารถเล่นงานคุณได้เลยเขาเรียกว่าแพ้ทางเจ้าแม่ครับ นี่นะเพราะฉะนั้นคุณมีไว้ในครอบครองจะมี ชีวิตที่ราบรื่นดีขึ้นอยากรู้ชะตาชีวิตเดือนต่อเดือน คุณไม่ใช่แย่ทั้งปี ก็ไม่ใช่ดีทั้งปี เดือนไหนดีลุยเดือนไหนไม่ดีถอยออกมาสักหน่อยอ่านหนังสือเสริมดวงชะตา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของอาจารย์ธนากร ตันอาวัชนการ ซินแสมังกร ล่วงรู้ชะตาชีวิตทำอะไรก็ราบรื่นโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ